กราบเรียนถามเพิ่มเติมวิธีที่จะแก้อารมณ์ร้าย ที่ท่านเจ้าคุณอาจารย์เคยกล่าวมา10ข้อเช่นความรัก ความกลัวความตื่นเต้น เป็นต้นอยากจะทราบเพิ่มเติมวิธีการแก้ปัญหานอกจากว่าถ้าทำอานาปานสติไปแล้วปัญหานี้จะหมดไปเอง แต่ว่าเมื่อมีปัญหานี้ในตอนเริ่มต้นทำและทำให้ปฏิบัติยังไม่ได้ดีนักจะแก้อย่างไรเช่นความกลัว กลัวความมืดเพราะไม่คุ้นเคย
ถ้าว่ามันมาอยู่ก่อนทำสมาธิมันก็เป็นพวกนิวรณ์ ถ้ามาก่อนการทำสมาธิก็มาในรูปของนิวรณ์ ซึ่งมีฤทธิ์เดชเพียงครึ่งหนึ่งของกิเลสโดยตรง ถ้ามีกิเลสโดยตรงก็เป็นกิเลสกิเลสไม่เรียกนิวรณ์มันมาเต็มอัตราของมัน ความรักก็ดี ความโกรธก็ดีความเกลียดก็ดีความกลัวก็ดีความตื่นเต้นก็ดี วิตกกังวลก็ดีอาลัยอาวรณ์ก็ดีอิจฉาริษยาก็ดีความหวงก็ดีความหึงก็ดี ถ้ามาเต็มรูปแบบของมันเราเรียกว่ากิเลส ทำไม่ได้ ทำสมาธิไม่ได้ถ้ากิเลสกำลังเผา มันต้องมี วิธีการอย่างใดอย่างหนึ่งที่ระงับกิเลส อันรุนแรงนั้น และเหลืออยู่เพียงเป็นนิวรณ์เพียงขนาดเป็นนิวรณ์ มาตอมให้รำคาญอย่างนี้ สมาธิก็จะไล่ไปได้หมด ถ้าความรักความโกรธความเกลียดความกลัวกำลังเต็มขนาดเต็มอัตราเผาผลาญ ก็ต้องด้วยธรรมะอย่างอื่น จะเรียกว่าวิปัสสนาก็ได้ ปัญญาอย่างอื่นที่มองเห็นว่าไอ้นี่มันเป็นเรื่องกิเลส จึงมีการกระทำ บุพภาค การเตรียมอย่างบุพภาค เสียก่อนเช่นการไหว้พระสวดมนต์ การแผ่เมตตา กรุณามุทิตาอุเบกขา หรือการนึกในทางใดทางหนึ่ง กิเลสเหล่านั้นก็หยุดพลุ่งพล่าน เมื่อเหลืออยู่เป็นเพียงของตอมให้รำคาญเล็กๆน้อยๆนี่ก็ไล่ไปจะได้ทีหนึ่งโดยอำนาจของ การทำสมาธิ ตามแบบฉบับที่จะทำ ความรักความโกรธความเกลียดความกลัวกำลังสูงสุดมันเหมือนกับคนบ้า มันทำไม่ได้ละมันต้องมีอะไรมาจัดการกันเสียก่อนพอสมควร เราจึงทำสมาธิอย่างละเอียดประณีตสุขุม ต่อไป